โอเค เข้ามาในเกมสักที ไหนดูซิมีอะไร ก็ยังเหมือนเดิม เป็น ก็ปกติเด้ก็ปกติ ไม่เห็นมีอะไรมาใหม่เลย เบื่อสองวีสองแล้วมีอะไร โอ๊ะ ดับทัชดาว ทุย <laughs> Did it Apex นะครับ ว้าว นะครับเอาด้วยครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมนะครับทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้มาเร็วหน่อยนะครับ ก็นะครับ ในวันนี้ผมแล้วก็ผมอยู่ในเกมที่มีชื่อ Clash Royale นะครับ แล้วก็มีโหมดใหม่เข้ามาครับ ซึ่งผมไม่ได้ดูนะครับ โหมดนี้มีชื่อว่าดับกับดัตดัตทัชดาวอะไรสักอย่างนะครับ ซึ่งโหมดนี้เนี่ยผมขออธิบายนะว่ามันจะเป็นแบบว่าแบ่งเป็นสองฝั่งนะครับ ก็คือ เอ้ย เป็นสองเหมือนสองวิสองเลย แต่ว่ามันจะมีสอง ทีมนะ คือแบบว่ามันคือถ้าใครเข้าเส้นชัยก่อนคนนั้นชนะ อาจจะอธิบายไม่ถูกนะครับ เดี๋ยวค่อยไปเล่นในเกมนะ แต่ว่าเป็นโหมดที่ผมเนี่ยไม่เคยเล่นนะครับ แต่ดูพี่แต่เคยดูคนดังที่เขาเล่น Clash Royale เล่นนะครับ เช่นพี่ออเรนจ์จูนที่เป็นคนต่างชาตินะครับ ซึ่งผมชอบดูเขามากเลยนะครับ เขาเล่นสนุกดีนะ แล้วก็ เอ่อ เอ่อ พี่ซาดิติกนะครับ แต่บทนี้เนี่ยจะไม่ใช้การ์ดพวกนี้นะครับ จะเป็นการ์ดแบบสุ่มนะครับ สุ่มแบบว่าเราเอานี้ แล้วก็อันนั้นก็ให้เขานะครับ ประมาณเดี๋ยวให้ดูในเกมนะครับ หนึ่งร้อยเจ็ดนะครับ เกมสองโอเค วอลคิลี่แล้วก็ nice นะครับ nice nice <laughs> โอเค เปาเต้ ประเด็น เนี่ยครับ ซึ่งอย่าลืมสนับสนุนช่องซาดิติกด้วยนะครับ แล้วก็พิมพ์ แล้วก็นะครับ สแกนซาดิติกนะครับ คานโดซาดิติกรับคนถ้วย สี่พัน เข้ามาพิมพ์ชื่ออายุด้วยนะครับ จากการได้ครบ สามสิบ คัดคนทุกอาทิตย์เน้นวอนะครับ เหลืออีกแค่หนึ่งคนนะครับ ที่ต้องเข้ามานะครับ ซึ่งผมเนี่ย อันนี้เป็นคนต่างชาติแน่เลย โอเค แต่ยังไม่เคยเล่นมาหนึ่งปีนะครับ ไม่หนึ่งปีแต่ถึงขนาดนี้นี่แบบเก่งมากนะครับ ผมใช้เวลาแค่หนึ่งวันนะครับ ในการขึ้นถ้วย สี่พัน นะครับ ประมาณใช้เวลาแค่สองชั่วโมงนะครับ ไม่ยาก เอ้ย ไม่สองชั่วโมง ผมใช้เวลาแค่หนึ่งชั่วโมงในการขึ้นลีก สี่พัน นะครับ ง่ายมาก ผมเคยมีคลิปที่ไลฟ์สดไว้แล้วนะครับ ไลฟ์สดขึ้น สี่พัน นะครับ ไปดูกันได้นะครับ เออ ดูด้วยนะครับ ไปดูกันด้วยนะเด็กๆนะ เปิดกล่องกันนะครับ Silver Chest นะครับ โอเค ปกตินะครับ โอเค เกือบเปิดแล้วนะครับ ก็ดีของ Gold Tier อย่างหนึ่งนะครับ ถ้านี่เราคือเราจะได้นี่นะปราสาทราชัน เอ่อ แล้วก็เราจะได้ฝั่งขวานี่หมดเลยนะครับ ฝั่งนี้คือต้องได้ Gold Tier นะครับ เออ แล้วก็ได้สติกเกอร์ซึ่งผมโคตรชอบนี่เลย ปิ้วอย่างดีนะครับ แล้วก็จะได้หีบ epic ตั้งสองอันเนี่ย เนี่ยได้นี่ด้วยนะครับ โคตรดี นี่รู้สึกปวดท้องไงไม่รู้นะครับ <laughs> เรามาเริ่มกันที่กล่องทองนะครับ โอเคนะครับ ก็ยังพอใช้อยู่นะครับ โอเคนะครับ ขอข้ามเลยแล้วกันนะครับ เพื่อความรวดเร็วทันใจนะจ๊ะ นะครับ แล้วข้อดีอย่างหนึ่งนะครับ ถ้ามีเรามี Gold Tier เราสามารถเปิดกล่องได้แบบรัวๆนะครับ แบบไม่ต้องรอเวลานะ ซึ่งเป็นอะไรที่ดีมากมากนะครับ โอเคนะครับ มาเราจะมาลุยกันเดี๋ยวให้ดูนะมันเป็นไงนะก็ท่านผู้ชม <laughs> ใครก็เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์แล้วก็ subscribe นะครับ รู้สึกตอนนี้ปวดท้องครับก็จะถ่ายจบก่อนนะครับ โอเค เน็ตผมหมดตอนสามทุ่มนะครับ โอ้โคตร sad เลยนะ พอดีว่าเน็ตมันจะหมดตอนสามทุ่มนะพอสามทุ่มมันก็นอนละก็เลยอันนี้คืออัดสำหรับพรุ่งนี้นะ เฮ้ยมาสักทีนะพอกดยกเลิกมึงรีบมาเลยนะนี่ให้ดูนะครับ อันนี้ผมเอา Battle Ram นะครับเอาไอ้โปรแกรมแรกมันเร็วกว่านะครับอันนี้ คือเห็นไหมพอเราเลือกเราปุ๊บจะการให้ศัตรูให้คู่ต่อสู้หนึ่งนะครับเพื่อการแลกๆกันนะแล้วก็จะปิดบังนะครับไม่ให้คนเห็นนั้นเห็นเมกะไนครับ ผมก็อยากเอาถูกๆกันนะน้องๆ เดี๋ยวเลย ก็ผมลืมบอกนะครับไอ้กอบลินที่มันเป่าแต่ปุ๊บมันจะเริ่มเนี่ยเราสามารถโจมตีมันได้นะไม่ว่าจะเป็นสกัดแซบหรืออะไรก็ตามนะครับ อันนี้ผมเลือกอะไรอ่ะ กันอากาศแล้วกันนะครับไม่รู้จะเอาอะไรนะเพื่อนให้เปก้าสตูนะครับมึงกล้ามากนะเพื่อนให้ของแท้ง หัวร้อนอะไรล่ะ เนี่ยตัวนี้มันวิ่งไปใช่ไหมเราสามารถ zap มันได้นะครับ zap ปุ๊บมันตายปั๊บเลยนะครับโอเคมันรีไซเคิลหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ แต่ตอนนี้ปล่อยยักษ์ตามครับปล่อยยักษ์ตามแล้วไงครับจังหวะนี้โอ้โห เอาหน่วยกำจัดไปแล้วหนึ่งครับหนึ่งคนนะ โอเคหน่วยกำจัดมาแล้วครับเอ้ยหน่วยกำจัดขยะนะครับแถวบ้านเล็กหน่วยกำจัดขยะโอ้ยหน่วยกำจัดขยะตอนนี้กลายเป็นหน่วยหน่วยขยะไปแล้วครับ โอ้โห ปล่อยไปเล่นๆนะครับอืม ไม่ใช่อะไรก็คนมันก็แค่อยากปล่อยจะให้ทำไงก็มันเลยไม่ได้ อืมโอ้ โอ้ดูกลับไปก่อนดูกลับไปก่อนว้าวโอ้แสบซ่อนแอบแสบดากนะครับ เอ้ย bomber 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 ไม่ทันนะครับกันไม่ได้ให้เด็กแพงเกินนะครับ โอเคก็กติกาเล่นประมาณนี้นะครับ มันไส้เป่านั่นแหละเดี๋ยวแซบเลยนะดีนะเด็กเด็กยังไม่ขึ้นนะครับ มันมันคิดจะโจมตีนะครับ โอเคนะครับ โอ้ยโอ้โหเพื่อนโคตรกลจริงนะ อีกแล้วบูลีขี้กระจาย บูลี่อยู่นั่นแหละดูดโบลี่ไปตรงนั้นเลยนะครับเพื่อความสะดวกสบายและความรวดเร็วนะครับโอ้ย เอาโอ้เกือบถึงแล้วอ่ะเกือบถึงแล้วเกือบถึงแล้วแท้ๆโอ้โหเกมนูบเกมนูบเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็น เปิดเดี๋ยวกูกันนี่มึงกันนี่มึงกันโอ้ย ปล่อยตัวอะไรมานี่ นี่ตายนะครับตายแบบไม่ทราบสาเหตุ ตายแบบไม่รู้ตัว โอเคกันไม่ไหวครับ
เบาหน่อยเค้น
โอ้ยไม่ไหว
อัดอะไรดังขนาดนี้
นะครับ นับก็กติกาเล่นประมาณนี้ถ้าเลือกผิดก็แพ้นะครับ ก็คือถ้าเข้าเส้นชัยก่อนก็ชนะนะ อันนี้คือผม อันนี้คือไม่เกี่ยวว่าผมแพ้นะ อันนี้คือเล่นให้ดูว่ามันเป็นยังไงนะครับ อันนี้เออเล่นไง โอ้โห โอ้แล้วกูไปป้อมในป้อมทำไมเนี่ย สงสัยเน้นป้องกันป้อมนะครับ อ้าวเอาปล่อยมาแบบนี้ ก็อาริกาโตโกซิมันตะนะครับ อ๋อเพื่อนมันไม่ออน ชี้หายแล้ว ชี้หายแล้วไง ชี้หายแล้วเออกอบลินไม่ต้องกอบลินไม่ต้องกอบลินไม่ต้อง เออเศร้าเลยเศร้าเลยนี่ โอ้โห เพื่อนมันไม่อ่อนนะครับ คืออันนี้ต้องเน้นความสามัคคีของเพื่อนนะเออเพื่อนเมื่อกี้ buffalo ไปหน่อยนะครับ <laughs> ว่าเพื่อนอีกแหละเปิด buffalo ไอ้ เพื่อนที่ไม่ยอมช่วยแล้ว ว้าวนะอันนี้เอาอะไรเอ็กโทวิสะเอ็กโทดากอนนะครับ อันนี้เหรอ ถ้าไม่ตายดีกว่าเปก้านะครับ เฮ้ยแต่มันก็แพงไปปะ เออไม่เป็นไรหรอกนะครับ อันนี้น้ำแข็งนะครับ แข็งไปเลยนะครับ เด็กแพงๆชอบ ฮะอันนี้เหรอ อันนี้ มันเลือกไม่ถูกมันจะเอาอันไหน มันจะเอาอันไหนเพื่อนให้อะไรไปเพื่อนให้นายเหยื่อท่านนายโอ้โหนั่นเอานี่ก็ได้ ไม่ง้อ <laughs> นี่คือการไม่ง้อ ไอ้นั่นก็จะมาเป่าเหมือนเดิมใช่ไหมมีแซบไหมมีแซบไม่อยากแซบนะครับ โอเคแช่แข็งได้นะแช่แข็งมันก็ตายนะครับ แช่แข็งมันมี damage นะครับ ปวดขี้จังเลยนะครับมันบอกนะ ฉันปวดขี้จังเลยทำไมเธอถึงไม่บอกฉัน อ๋อเอ้ย เออ เอาแช่แช่ไปก่อนนะครับไม่ใช่อะไรก็คนมันอยากแช่โยโยเดี๋ยว <laughs> อะไรวะ นี่ I want so sad อืม เดนะครับก็เป็นประมาณนี้นะครับ นี่มีสติกเกอร์พร้อมกันนะครับเอ้ยมีแช่ไหมโอ้ยก็นึกว่าจะมี Fire Spirit นะครับเป็นรีไซเคิลนะ อะไรบาบาเลียนไม่มีป้อมไม่มีป้อมเลือดก็ลดไปเอาไงทีนี้ อะไรนั่นเหรอนั่นเราก็ ไปเหอะครับ ตามภาษาบ้านๆผมรู้มันจะมีอีกอันหนึ่งมันจะมีห้าอีกอันหนึ่งใช่ไหมผมให้ไอ้นี่มันไปอ่ะไอ้ไม่รู้เดี๋ยวผมลืมแล้วผมให้อะไรไปเนี่ย อืมอืมตายนะครับ ผลักดันชีวิตคนเราเร็วผลักดันผลักดันโอเลกิตโบโอโอรักินเชเอสเอา พลาดเหรอ นี่เหรอพลาด โอ้ยอืมแช่เล่นๆนะครับไม่มีอะไรที่ชอบแช่เล่นๆนะครับ แช่อ่างสกุชชี่ไงแม่งเหรอที่โอ้ยนัดเดียวนัดเดียวก็จอดได้นะครับ โอ้โอ้ดีมากฝูงบาบาเลียนป้องกันไว้ป้องกันไว้ใหญ่ป้อมแตกใหญ่ป้อมแตก เฮ้ยอย่าป้อมแตะอย่ามันแตะอย่ามันแตะโอ้โอ้ไม่นะไม่นะว้าวว้าวอือไม่เป็นไรเจ้า เย่ไม่เป็นไรเอาใหม่ได้ไม่เหลือไง เดี๋ยวต่อไปมึงโดนนะครับ ก็หาอยู่บลอ เนี่ย มึงมามึงมา อย่ามาปล่อยเนียนนะครับ ฮันเตปะเตปะเต เฮ้ ไฮ สวัสดีคุณผู้ชมนะทุกท่านเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่นะมันพี่นะมันพี่คาชาคาชาที่ชอบกินชอบกินไข่ดาว คนละคาชาละ ผมหมายถึงอะไรกันวะนี่นี่เหรอเรื่องของพระเจ้าที่แท้จริงเรือ เอาไปถึงไปถึงเอาเออทุบแล้วเย่ อ่า เย่ เล่นได้ดีนะครับผมชนะแล้วผมชนะแล้ว ผมจะไม่แซบไปดูนะมันเป็นไงเห็นไหมที่มันยิงโคกระดูกใส่นะครับ เป็นเกมที่ดีพูดประชดใช่ไหมฉันรู้ฉันรู้นะว่าเธอพูดประชด ไม่ต้องมาเนียนอีนางลิสลา อะไรคือลิสลาวะ วัดเตอลิสลา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย กัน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 เลยกันหน่วยกันหน่วยกัน โอ้ย หน่วยกันหน่วยกัน เล่นได้ดี นี่นะครับก็เป็นประมาณนี้นะครับ เย้ เล่นได้ดีแอดเป็นเพื่อนไหม เป็นเพื่อนกันเถอะนะ เราจะเอาเอาเล่นด้วยอ่ะเรา ไม่ทันแล้ว เปิดไปกดเล่นด้วยกันนะครับโอเคได้รับภารกิจเสร็จแล้วนะซึ่งผมเป็นสายทำภารกิจนะครับอันนี้เออ เฮ้อนี่เอาไปเลยลาวานะครับ อันนี้แน่นอนนะครับ โอ้มีแต่สายตีป้อมนี่อันนี้ดูดเลือดนะครับ อันนี้ก็โคนเงาจรวดไปเลยขอโคน ดีป่าวะที่ให้โคนที่จรวดเออไม่เป็นไรจรวดมันแพงนะครับไม่เอาหรอกอีอี อะไรขอขอมีแซบขอมีแซบอยากแซบโชว์ท่านผู้ชม ไม่มีว่ะ ถ้าโคนนี่มี damage ที่ดีนะมันจะเป็นอะไรที่ดีเลยนะ เออ โอ้ว้าว This is Apex นะครับ ยาพิษเลยเออดีมากดีเออแบบนั้นแหละต้องได้อย่างนั้นเพื่อน ว้าว ขยะเซิร์ฟมากระเตะ อ่าปูมปูมนะครับ เอ้ยนี่โคนระ ระเนี่ยโคนรัวๆนะครับโคนรัวยิ่งกว่าสิ่งใดต้องเป็นโคนฉัน เพราะคือโคนฉัน เยี่ยมนะครับถึงป้อมแล้ว นะครับอย่าเพิ่งได้ใจไปเพื่อนยังไม่จบหรอก เฮ้เป่านั่นแหละรำคาญ โหมันให้ นี่กันไว้เลย เล่นลิ้นเหรอ สายกันก็เก่งอยู่นะ อืม เออเอาแบบนั้นแหละให้มันได้อย่างนั้นสิ เออเอาทีนึงอืมอืมอืมอีกทีนึงอีกทีนึง กันไว้กันไว้เออถึงป้อมแล้ว เย่ เอาเอา การช้าไปอีหนูนี่ รู้สึกว่าตานี้จะไม่ค่อยมีสเปลนะครับ โอเคนั่นก็ปล่อยไอ้นี่มาก็ช่างแม่งนะครับเอานี่ไปเลยนะครับ เรียกได้ว่าป้อมนี่ขี้กระจายนะครับเฮ้ยเฮ้ยเนียน เฮ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งโอ้ยดีนะกันทัน เอออย่าอย่าอย่าโอ้ ไม่เป็นไร <laughs> มันก็ได้แค่ตาเดียวนะพวกไก่ มาแล้วจังหวะนี้ เล่นลิ้นเหรอไอเวน เนี่ย สายพุ่ง อ้าเอื้อ อ้า จ่าพิษโอ้ยโอ้โหมันเล่นของแรง ของแรงแบบนี้มันเล่นลิ้นนะครับ แถวบ้านเรียกเล่นลิ้นนะครับ อะไรอะไรมาดูดเลือดไปดิ เย้เย้ปี ขอบคุณครับเย้ เอาจะหัวร้อนดิเพื่อนขนาดเรายังไม่หัวร้อนเลยนะครับโหมดนี้บอกเลยนะว่าสนุกมากๆนะครับ โอ้พอเล่นนี้แบบสนุกอยู่นะ เอาตามไหม อีกตาไหมเพื่อน แบตเรายังไม่หมด เน็ตเราก็ยังไม่หมด นายจะออกทำไมนายเผลอกดออกเหรอเอ๊ะ โอเคนะครับ เจอกับใครเอ่ยเดอะล็อกกับจรวดเหรอเดอะล็อก <laughs> เอาวันที่ถูกกว่า เออโกเลมนะครับเอาเงาบอลลูนไปเลยนะ เออเจอแบบนี้สายพุ่งกับสายหมู สายหมูแล้วเออเอาเอาของที่มันถูกๆก็เพอแบบประเด็นแฮปมันแพงเกิน นะเออโอ้โหกิดเออช่างเถอะ นี่ไหนๆให้แม่งแล้วก็ช่างเถอะ โอ้โห เดินมาอย่างฉิวเฉียดและเฉียดฉิว นี่นะครับ เวลาคนเถื่อนโหมดนี้นะครับ จะเป็นโหมดแบบนี้เลยนะครับ โอเค นายพลาดแล้วนะ อ้าว โอ้ยมันเสกนี่กันได้ มันยังไหวอะครับ ผมก็ยังไหวอยู่นะ อ๋อ เอาน้ำอมฤตมาแจกก็มา ไม่บอก เอามาบอกหรอก เอามาแจกหรอกเหรอ ต่อย <laughs> หมัดเดียวจอดนะครับ ยิ่งกว่าไซตามะนะ อันนี้ไซตาโลนนะครับ เดี๋ยวพูดอะไรตัวนะ เนี่ยตอนนี้ เอ นี่ไม่ต้องพุ่ง ไม่ต้องพุ่ง โอเค เย่ เดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> ถ้ามีเดอะล็อกพุ่งใส่เองไปนานแล้วนะครับ เออ เอาเลย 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 จังหวะนี้ จังหวะนี้เอาไงบอลพ่อหนุ่ม <laughs> จังหวะนี้ คิดไม่ถูกนะสิพ่อหนุ่ม อืม คิดไม่ถูกสินะว่าจะทำไงอ่ะ จะทำอะไรไม่ได้ สินะ อ่อนหัด ฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่าโอ้ยโอ้ยสวยละ สวยละ มัน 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 โอ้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 ยโอ้ยกองทัพหมูลุยเลยลูกพ่อ กองทัพหมู บลอ เฮ้ย เย่ เนี่ยครับ โอ้โห มันง่ายเกินนะครับ เดอะล็อก เดอะล็อก เอา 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 โอ้ ไม่ทัน อ๋อ โอ้ ว่าจะแกล้งสักหน่อยนะครับ ว่าจะแกล้งพี่เขา เอา ใช้ทำไมครับน้อง เนี่ย ใช้ไปก็ซื้อได้เปล่าๆ มาใช้กับพี่ดีกว่านะ พูดอะไรของตูฟังไม่ค่อยออก กินมาม่าเป็นอาหารก็อร่อยเหมือนกันนั่นเนี่ย โอ้ไปแล้วไปแล้วครับ จังหวะนี้ โอ้โห โกเลมนำเลยครับ จังหวะนี้ อืม อ่ะ จังหวะนี้ปล่อยหมาหลวง เตรียมตัวปล่อยหมาหลวงตามเลยนะครับ มาแล้วครับ หมาหลวง หมาหลวงมาแล้วครับ โอ้โอ้โอ้ไอ้ไอ้นี่มันกวนกวนกวนเหรอ กวนเหรอ นี่กองทัพหมาหลวง หมาหลวง ไอ้หมูหลวงนี่ว่ะ พูดอะไร หมาหลวงที่ไหนล่ะ โอ้เย่ ทัชดาว ง่ายนะครับ ตอนแพ้ผมอาจจะตัดก็เป็นได้นะ เพื่อให้มันมีความสมดุลนะครับ เอ้ย คนนี้เล่นเข้าข้างว่ะ ไอ้อะไรเนี่ย บราวอะไรสักอย่างเนี่ยนะครับ ค่อนข้างเล่นเข้าข้างนะ เออ ดูดิ เจ้านี่เล่นเก่งมากนะ อันนี้เออดีเออถูกๆก็พอนะ เราไม่เน้นเพลง เอ่อ อันนี้เหรอ เอา เอานั่นไปเลยขอ โคนแล้วกัน อ่า มีคอมโบกับของเพื่อนนะ อ่า ข้ามันปล่อยนี่ เออ มัน โอ้โห ผมให้บอลหิมะมันไปด้วย ค่าทับโครงกระดูกก็ค่อนข้างแย่นะ แต่ไหนๆเป็นไหนๆแล้วก็คือไหนๆของไหนๆอะนะ มึงเอาสายกอบลินไปหมดเลยไป เราประแจกกลับ เร็วแรงฟันทะลุนรก เนี่ย <laughs> อะไรพูดมาก อืมนึกว่ามีของ นึกว่ามีของแลกแจกแถมนะ อันนี้อะไร ฮะ คนเถื่อน พวกลูกหมากาไก่น่ะ แฮ่ ออนฮัท นี่จงรับไปซะ นั่นแหละก็คือชะตากรรมของพระเจ้า เจ้า เจ้า อ๋อ รีบโกงกดกด รีบฆ่าเร็ว รีบฆ่าเร็ว โอเค กันมันแตะไม่ได้นะครับ โอเค รอดไป ผมจะไม่ใช้ไอ้นี่นะครับ ผมใช้ไม่เป็นนะ ไอ้ ไอ้ตัวม่วงนะครับ โกเลมน้ำ น้ำ ว้าว สีม่วง ขอบคุณนะครับ อะไร เดอะล็อกร้องไห้เลย ฮะ มาทำไมกรรมการก็รวยหัวลิ้นนะครับ เอาผมรู้มันจะปล่อยนะ ดีมากเพื่อน โอ้ รอบนี้มีหกกี่ตัวเนี่ย มากกว่าหนึ่งพันล้านตัวนะครับ โอ้โหโหโอ้โหโห ดีมากเพื่อนปล่อยยาพิษนะครับ ก็ให้มันตายไวๆก็แล้วกันนะ <laughs> ปกอ่อนหัด ยอพุ่งชนไม่ทันหรอก ฮะ ฉลาด กูเก่งนะครับ นะครับ เตรียมตัวเลย อภิมหาสงคราม ตูมนะครับ เฮ้ยเฮ้ย เย่ อะไรเริ่มหัวร้อนแล้ว <laughs> หัวร้อน หัวโลลิ้ว ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่ โอเค ปล่อยลัมเบอร์แจ็คครับ ลัมเบอร์แจ็คตาม ลัมเบอร์บ้าบอนะ อันนี้เหรอ อันนี้ไม่รู้สิว่าจะปล่อยอะไรนะครับ คือมินเนี่ยนก็พอแล้วมั้ง ถ้ามินเนี่ยนไม่พอก็ค่อยกาดหลวงนะครับ โอเค มันใช้ละ ดานิโก้ นะครับ ผมรู้ ผมรู้ทริคนะครับ ไม่ต้องมันเนียน ไม่ต้องมาแต่และเป๊ะๆนะครับ เย่นะครับ อืม เย่ ตบมือ ปรบมือ ปรบมือ จริง จริง เล่นได้ดี เอาต่อไหมเพื่อน ตาสุดท้ายนะ yes ดีมาก เนี่ยตาสุดท้ายนี่ อันนี้ตาสุดท้ายนะท่านผู้ชม หืม อีอีนะครับ โหเอาอะไรดีวะ มันเน้นแรงต่อป้อมผมเอาไม่เอาไม่เอาเน้นยา speed ดีกว่านะครับให้จะได้ให้ไปไวขึ้นนะ อันนี้ Minion Horde กับนี่เหรอเพื่อนผมให้อะไรไปไปทีเดียวไม่ตายโอเคนั่นปุ๊บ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 เพื่อนผมให้นี่นะก็โอเคสายอากาศมันแทบจะไม่มีเลยนะครับนั่นเอานี่มาเออแล้วมันมีไอวิสาดนี่ว่ะเออไม่เป็นไรหรอกนะครับ เอออันนี้เอาเป็น Barbarian Heart ดีไหมหรือ Bomber Bomber แล้วกัน นะครับ Bomber แพ้ Barbarian Heart ก็บอกอยู่ เฮ้อันนี้โอ้โหเจอกับไอเนี่ยโกเทียด้วยว่ะนี่ครับ อ่ะเป่าทำไมถ้ามี Zap นี่ Zap ไปนานแล้วนะจะบอกให้น้อง โอ้โหให้นางฟ้าเทวดากับพี่ ใจกล้านี่เวอร์เฮ้อ แต่ว่านะก็เนี่ยแหละนะพลังของพระเจ้า พระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ พระเจ้าของโลกไงล่ะ วิญญาณเยียวยาสายไม่บู แหนอีอีนะ โอ้สวนละสวนละ กำลังเสริมกันนะครับไม่ไหวไม่ไหวเอาเอาคนบ้าด่วนคนบ้าด่วนนะครับ ปังนะครับ โอ้ยแต่ไม่ได้ เอาใหม่นะมันขี้โกงมันขี้โกงนะมันขี้โกงขี้โกงเก่งกับมึงอะนี่กูนำเลยกูนำเลย นี่อะไรคิดจะสู้กับราชาเอ็กโบผู้นี้เลย คิดผิดมากอีหนู อ๋อ ขอบคุณครับขอบคุณนะ เมื่อกี้มันในนี่ให้ผมนะเลยชนะนะ ที่จริงปล่อยอย่าพิษตรงนี้ก็ได้นะมันก็แพ้นะ โอ้คนบ้ามาอีกแล้วนะครับ เออพุ่งชนก่อนชนก่อนนะครับ เออ อ้าว ผมเอาจริงนะตานี้จำไว้ มันจะปล่อยไอ้ไอ้เมไอ้เมหนูคนนั้น อืม ไปจัดการแล้วมันมีไอวิสาดผมจำได้ผมให้มันอยู่ โอ้โหแล้วเพื่อนให้แบบนั้นโคตรคนจริงเลยวะ เพื่อนอยากให้เกมมันเจ้าเจ้ากันใช่ไหมฉันรู้นะอยากให้เกมมันเจ้าเจ้ากันไง เออดีมากนะ เอาขอบคุณครับตานี้มันเอาจริงละมันจะฆ่าผมด้วยนี่นะครับ ผมรู้ละอ้าวเด็กขึ้นนะครับ อะไร เฮ้ยมนุษย์ระเบิด ตาดิกไม่พลาดหรอกเว้ย X X X D นะ ดีมากกันไว้เพื่อน รำคาญนี่นี่อืมดีแช่ไม่โดนพ่อมดไม่เป็นไรครับ อ้าวลนเหรอ ผมรู้นะว่ามันอะไรต้องการอะไรนะครับ มันจะปล่อยตอนสุดท้ายมันจะปล่อยนี่นะครับ เอาคนบามาแล้วโว้ยว้า เย้มันพลาดนะมันพลาด โอเคเล่นได้ดีนะครับโอเคผมก็ต้องขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับใครชอบฝากกดไลค์ subscribe แชร์สำหรับวันนี้ bye นะครับโอเคเพื่อนออกไปแล้วแล้วก็ออกไปแล้วเหมือนกันนะครับไปละ จุ๊บจุ๊บ